อันนี้ดี
อันนี้ดี แว่นสวยมากน้อง
สวยทั้งคู่วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Opticana นะคะ
ใช่ Opticana
ซึ่งร้านเนี้ยเขาก็อยู่ในวงการแว่นมา 30 ปีแล้ว แว่นที่เราใส่กันอยู่คือแว่นของ IC Berlin เขาเป็นแบรนด์มาจากประเทศเยอรมัน เขาเด่นเรื่องอะไรเรื่องเบามาก
ความเบา
มันจะหักงอได้แบบว่าทุกส่วนเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบใครแบบเป็นคนซุ่มซ่าม คือมินอะซื้อแว่น IC Berlin ไปใช่ไหมตอนนั้นเป็นแว่นสายตาตอนเรียนหนังสือ แล้วก็นั่งทับ ไม่พังจ้าเหมาะมากประทับใจ
ก็เลยประทับใจ แล้วมันอย่างเงี้ย โอ้โห หมุนได้ 180 องศาโอ้โห
ก็บอกแล้วว่าถ้าใส่แว่นนะไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะพัง
แล้วเขามีทุกลุคมาลุคนี่ คุณหนู มาลุค
อวกาศก็มี
อวองกาศ มีหมด เห็นไหมเข้ามาปุ๊บ หาซื้อได้ที่นี่ได้ทุกลุค
อันนี้ดีมาช็อปเลยที่ Opticana ICONSIAM ชั้น 4 ค่ะ
กดซื้อใน ONESIAM SuperApp
หรืออย่าลืมกดเข้าไปเก็บ voucher ส่งฟรีในแอป
ONESIAM SuperApp